สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะ หวานก็มาพร้อมกับแหมดูกันเต็มอิ่มเลยนะคะ 8 ตอนสำหรับเรื่อง3บุปผาลิขิตฝันค่ะ จบไปแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ จากทาง Tencent ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลย เพราะว่าเหมือนกับว่าทาง Tencent เขาก็ ทางส่วนหนึ่งนะคะชาวเน็ตก็บอกว่าฉวยโอกาสหรือเปล่า เพราะว่าอย่างไรก็ตาม VIP ก็คือ VIP อยู่แล้วก็ควรที่จะได้ทุกอย่าง <laughs> นี่ยังมาต้องให้เพิ่มแพ็กเกจอีกนะคะ ก็คือให้ซื้อเพิ่มซื้อคูปองเพิ่ม แต่จริงๆแล้วนะคะแลกกับความอยากรู้อยากเห็นของพวกเราเนี่ยอะไรมันก็ไม่แพงหรอกค่ะ <laughs> เอาจริงๆนะคะ ก็ได้ดูกันไปสมใจแล้วก็หวานก็อยากจะบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะสามบุปผาลิขิตฝันนี้ก็คือสนุกแล้วก็มีเรื่องราวให้ลุ้นนะคะ ไปจนถึงตอนสุดท้ายกันเลยทีเดียวค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วอ่ะก็ติดตามต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะมี spoil นะคะทยอยออกมาเต็ม feed ไปหมดเลย เพราะว่าก็มีหลายๆท่านแหละค่ะที่รอไม่ไหวก็ดูกันหมดแล้ว พอดูแล้วนะคะ พวกเราก็จะต้องเม้าท์มอยกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าท้อนะคะ อย่าท้อเพราะยังไงถึงจะหลับตายังไงก็ต้องเจอรูปภาพอยู่แล้วเวลา spoil นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สำหรับ episode นี้นะคะ เรามาประเมินกันดีกว่าประเมินตอนจบนะคะของสามบุปผาลิขิตฝันค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่าพล็อตเรื่องมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนหรอก แต่ว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากคือในสมัยของราชวงศ์ซ่งเหนือ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่นิยมบัณฑิตนะคะ แล้วก็แบบกำลังอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโต คือบ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ หลังจากที่ท่านฮ่องเต้ก็มีฮองเฮาที่ทรงความสามารถอย่างฮองเฮาหลิวนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะทาง Tencent พวกเรารู้แล้วว่าที่ประเทศจีนก็คือจ่ายนะคะเป็นจำนวนเงินก็คือคูปองละ 18 หยวนแล้วก็ผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกก็คือซื้อก็ได้ซื้อไอ้ที่ 8 ตอนเร็วๆนี้ก็ได้แต่ว่าในราคาอีกราคาหนึ่งคือ 40 หยวนนะคะ ถ้าใครเป็นสมาชิกอยู่ก็จะจ่ายน้อยหน่อยจ่ายแค่ 18 นั่นเองค่ะ ทีนี้ถามว่า 40 หยวนแพงไหมนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เป็นสมาชิกแล้วซื้อต้องบอกว่าแพงนะคะ มีการให้สัมภาษณ์ ชาวเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแพงจังเลยค่ะจนถึงขณะนั้นนะคะก็คือมีเยอะเกือบเป็นล้านคนเลยนะคะที่แบบ จองซื้อคูปองเข้าไปดูก่อนตอนจบเนี่ยแหละค่ะ อัตราผู้ชมก็ทะลุ100 ล้านวิวนะคะ คือบางคนก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะ ก็คนส่วนใหญ่ก็ยินดีนะคะ ยินดีจ่ายเงินสำหรับตอนจบที่ยิ่งใหญ่อยากรู้ไงอยากรู้แล้วก็ไม่อยากจะรอคอยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวที่นางเอกเราจะต้อง สู้ทั้งทางด้านกฎหมาย สู้ทั้งทางด้านการค้า สู้ทั้งชีวิตรักด้วยค่ะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเชิงของการค้านั้นก็จะเห็นว่าในเรื่องก็พยายามสะท้อนนะคะว่าต้นกำเนิดของคนเนี่ยก็มีผลนะ แล้วก็ความมีชื่อเสียงก็มีชื่อเสียงเช่นเดียวกันนะคะ ก็ผู้ชายก็จะเป็นแบบลัทธิขงจื้อก็ยังหนาแน่นอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเขาจะเหมือนกดผู้หญิงอ่ะ แล้วก็แบบกฎหมายก็แปลกๆเนาะอย่างนางเอกจะต้องโดนตีก่อนถ้าเกิดจะร้องเรียนแบบว่าบัณฑิตข้าราชการขุนนางอะไรแบบนี้จะต้องโดนตีตั้งหลายทีเนี่ยก็จะเกือบตายเอานะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะสามสาวพี่น้องนี่ก็คือมีเนี่ยแหละมีซุนซันเหนียงนะคะแล้วก็มีพี่รองก็คือเจ้าพันเอ๋อแล้วก็มีซ่งอินจางค่ะซ่งอินจางสวยมากๆเลยนะคะหวานชอบน้องเขาจังเลยอะหน้าตาแบบ ดูมี character มากๆเลยค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะคะโอ้โหหวานว่ามันเป็นเรื่องราวของจีนโบราณที่เรียกร้องความ คือเขาไม่ได้เรียกร้องเกินไปสำหรับผู้หญิงคือมันเป็นความอยุติธรรมจริงๆในสังคมไม่ใช่เฉพาะเรื่องของระหว่างหญิงชายนะคะเพื่อนๆเห็นการ เห็นเรื่องราวของขุนนางกับประชาชนไหมก็ขนาดคุณชายฉือเขาเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะเป็นมหาเศรษฐีแต่ว่าทำการค้าไงเขาก็จะโดนดูถูกแล้วก็มีคนจากทางการที่ตอนนั้นที่พายุเข้าใช่ไหมคะแล้วท่าเรือมันพังอ่ะก็คือมันมีความแบ่งแยกกันก็ขนาดคุณชายฉือรวยขนาดนี้ก็ยังถูกแบบว่าเรียกว่าเป็นชนชั้นที่แบบล่างๆลงไปนะคะอันนี้ก็น่าสนใจดีแล้วก็คือถูกรังแกอ่ะแม้กระทั่งเจ้าพ่านเอ๋อนางเอกของพวกเราเองนะคะพวกเราก็รู้ว่าเนี่ยแหละคุณหลิวอี้เฟยแสดงเป็นเจ้าพ่านเอ๋อแล้วก็เป็นนางเอกด้วยแต่นางก็ถูกรังแกจริงๆค่ะโดยที่บางทีพวกเราก็เห็นนะคะพวกขุนนางหรือข้าราชการบางทีเขาก็ทำเป็นมองไม่เห็นบ้างหรือมีปัญหาทางสายตาบ้างอะไรแบบนี้แหละค่ะ สิ่งที่ประทับใจก็คือสามคนพี่น้องนี้นะคะเวลาที่เขามองซึ่งกันและกันแล้วก็เวลาที่เขาคิดแล้วก็จะทำอะไรเนี่ยพวกเขาจะไม่ลืมคิดถึงคนข้างๆเขาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่านเอ๋อนะคะแล้วก็เป็นซุนซันเหนียงแล้วก็เป็นน้องเล็กซ่งอินจางค่ะทุกคนก็จะเหมือนกับว่าเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็แบ่งปันความสุขนะคะระหว่างกันและกันเอาไว้คอยประคับประคองนะคะทั้งชีวิตแล้วก็จิตใจค่ะไม่ว่าจะคนอื่นจะมาลองปั่นอย่างไรพวกเธอก็ไม่แยกจากกันนะคะเพราะว่ามีความเห็นอกเห็นใจกันดีนั่นเองซึ่งในตอนแรกนะคะก็มีการคาดเดากันไปต่างๆนานาอย่างสนุกสนานเม้าท์มอยเลยค่ะสำหรับบทบาทของซ่งอินจางนะคะก็สะใจเป็นบ้าเลยตอนที่เอาแบบว่าเอาของแข็งนะคะไปทุบหัวของเจ้าคุณชายเซินนะคะโอ้โหนั้นสุดๆเลยนะคะนอกจากนั้นเธอร้ายเป็น double เลยค่ะเป็น2เท่าโดยไปการเอา เอาผู้หญิงนะคะในจวนนั่นแหละของท่านขุนนางหลินนั่นแหละเอามาทำแบบว่าที่นางตีสลบไปแล้วเนาะเอามาวางกองนะคะนอนเหมือนนอนบนเตียงอยู่กับคุณชายเซินอีกที่หนึ่งค่ะโอ้โหตายแล้วอนาคตไม่เหลือแล้วนะคะสำหรับคุณชายเซินแล้วก็แถมยังต้องถูกจับประทับนิ้วเข้าไปอีกนะคะตอนแรกที่ซ่งอินจางจับนะคะจับคุณชายเซินนอนแล้วก็มัดแขนเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะตอนให้ซะแล้ว <laughs> ไม่ตอนนะคะไม่ตอนแค่มัดไว้เฉยๆเท่านั้นเองค่ะเพื่อที่จะแบบ กัดนิ้วให้เลือดออกนะคะแล้วก็เอามาแต้มที่ เขาเรียกว่าคำสารภาพผิดนั่นเองค่ะโอ้โหเตรียมมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ความน่าสนใจของเรื่องก็คือนางเอกนะคะคือ เกิดมาน่ะดีแต่ว่าต่อมาดันมาประสบปัญหาชีวิตแล้วต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนชนชั้นไปเป็นแบบคณิกาอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องราวของการลำการชงชาอะไรอย่างนี้อยู่ในหอนางโรมนะคะเรียกง่ายๆก็เหมือนอยู่ ในที่ที่คุณโสนะคะโสเพณีเขาอยู่อะไรแบบนี้แหละค่ะซึ่งจริงๆแล้วนางเอกนะคะก็คือ มีความรักแล้วก็ความหวังที่รอโอหยางสุยอยู่คนเดียวนะคะรอมา3ปีแล้วค่ะแล้วก็นางก็ไม่เคยล้ำเส้นเลยนะคะถึงแม้ว่าต่อมาจะมารู้จักพระเอกของเรากู้เซียนฝานได้ไม่กี่เดือนแต่ว่าก็คือตอนนั้นมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะนางเอกเราก็ยังโฟกัสอยู่กับโอหยางอยู่นะคะส่วนตัวเอกชายนั้นอย่างไรก็ตามค่ะเล่นแบบโอ้โห รักภรรยามากนะคะสำหรับกู้เซียนฝานค่ะโอ้โหผู้ชายแบบนี้นะคะเขาถึงขนาดแบบเอามีดอะไปแบบจี้ฮองเฮาหลิวเอาไว้นะคะคือยกมีดสั้นขึ้นมาโอ้โหตายแล้วตายแล้วขนาดนี้เลยนะคะนั่นคือฮองเฮานะที่อยู่ต่อหน้าเขานะคะแต่ว่าเขาทำได้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อภรรยาที่เขารักนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเราก็จะได้เห็นมุมมองต่างๆของตัวเอกที่เป็นผู้ชายในหลากๆสาขาอาชีพนะคะมีทั้งนายทหารระดับสูงขุนนางอำมาตย์พ่อค้าประชาชนด้วยค่ะแล้วก็ความมีพรหมจารีของผู้หญิงด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีใครจะกล่าวถึงสักเท่าไหร่ค่ะซึ่งผู้เขียนนะคะเก่งมากเลยผู้เขียนเขาเข้าใจแล้วก็เต็มไปด้วยความคิดเกี่ยวกับระบบศักดินามากๆเลยนะคะก็ไม่สามารถเขียนให้สอดคล้องกับระเบียบปกติของสังคมศักดินาได้เพราะว่ามันเปลี่ยนไงก็คือผู้หญิงจะต้องมีบทบาทมากขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะหวานก็ยังคิดว่าเนื้อเรื่องในบางช่วงมันมีความรู้สึกสร้างความหนักหน่วงให้กับคนดูมากเช่นกันนะคะแต่ว่าพอเรามองย้อนกลับไปในกระบวนการทั้งหมดนะที่มัน on air มาแต่ละตอนแต่ละตอนนะคะ เราก็จะเห็นว่าอ๋อด้วยความที่บทละครมันแน่นขนาดนี้ไงแล้วมันก็เลยแบบทำให้เราดึงดูดนะคะคือดึงดูดเราเข้าไปอยากดูอยากดูก็เลยทำให้มีคะแนนโหวตที่เป็นเรตติ้งสูงมากๆนะคะบนโต๊ะป่านถือว่าสูงอยู่ค่ะก็เลย 8.5 ขึ้นไปถือว่าเลิศนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าผู้ชมจำนวนมากเนี่ยในประเทศจีนแล้วก็นอกประเทศจีนก็คือโอ้โหติดตามดูเรื่องนี้กันสุดๆเลยค่ะก็เมื่อแพลตฟอร์มออกอากาศนะคะก็คือทาง Tencent เขาก็คือได้ประโยชน์จากจุดนี้ไปด้วยแล้วก็ได้ใจของคนดูไปด้วยนะคะเพราะว่าคนดูไม่มีใครอยากรอหรอกเอาจริงๆค่ะในเวลาเดียวกันนะคะในตอนที่ ฝึกนะคะนางเอกมีทักษะทางชาแล้วก็ของราชวงศ์ซ่งเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเจริญนะคะในด้านวัฒนธรรมของราชวงศ์ซ่งเหนือด้วยแล้วก็รวมทั้งเราก็จะได้เห็นของเก่าๆแก่ๆโดยเฉพาะนางเอกชอบเป็นคน นางเป็นคนที่ชอบสะสมภาพเก่าๆใช่ไหมคะแล้วก็สะสมพวก เครื่องรายคามอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็เป็นนิสัยแล้วก็เป็นงานอดิเรกที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนการสื่อสารนะคะในเรื่องนี้ทั้งไทยคือใช้ทั้งหน้าตาคือสื่อสารใช้ดวงตาแล้วก็ใช้กริยาท่าทางโดดเด่นมากๆเลยนะคะคือถ้าใครถูกบังคับอยู่เราจะเห็นได้เลยถึงความอึดอัดของเขาจริงๆค่ะแล้วก็รวมกับการออกอากาศนะคะของตอนจบที่ยิ่งใหญ่ไปแล้วจบดีแฮปปี้มากๆเลยนะคะเรื่องนี้ค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหโชติช่วงชัชวาลนะคะเพื่อนๆต้องดูกันนะคะเรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องเศร้าแต่ว่าน้ำตาไหลคือไม่เศร้าแต่น้ำตาไหลเพราะว่าในฉากที่แบบทุกคนนะคะคือนางเอกเนี่ยเราขอให้ไม่ใช่ตัดสินกันด้วยความเขาเรียกว่าอะไรอะความแตกต่างทางด้านเพศแต่ว่าให้คิดถึงว่าใครเป็นคนเลวใครเป็นคนชั่วคือมันไม่ใช่ว่าคนที่อยู่ในชนชั้นต่ำเนี่ยจะทำเรื่องที่เลวทรามต่ำช้าก็คือต้องให้เข้าใจนะจุดนี้ให้ตรงกันก็จะได้อยู่ด้วยกันได้นั่นเองนะคะซึ่งโอ้โหก็ทำให้น้ำตาของแอดวานนะคะร่วงพูจริงๆค่ะซึ่งมันซึ้งอ่ะคือพวกนางทั้ง3คนนะคะคือผ่านความยากลำบากมาแล้วในที่สุดก็สามารถลืมตาอ้าปากได้จนถึงวันที่ได้แบบว่ามีฮ่องเต้กับฮองเฮามานั่งอยู่หลังม่านเพื่อที่จะฟังนะคะคือให้ความสนใจกับคดีนี้จริงๆค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นคำพูดของเจ้าพ่านเอ๋อเราจะเห็นว่านางเป็นคนที่พูดตรงๆนะคะก็คือเป็นบุคลิกภาพของคนที่ตรงไปตรงมานั่นเองค่ะคิดอย่างไรนางก็พูดอย่างนั้นนะคะซึ่งการที่นางปากแบบพูดชี้ชัดเกินไปประมาณนี้คือมันชัดเจนเกินไปก็เกือบจะทำลายก็คือเกือบจะเป็นวายร้ายในสายตาของคนอื่นๆไปซะแล้วสำหรับเจ้าพ่านเอ๋อนั่นเองค่ะและบทบาทของเจ้าพั่นเอ๋อนะคะที่คุณหลิวอี้เฟยเนี่ยมา นำแสดงนะคะก็แบบโอ้โหแบบดึงดูดผู้คนเข้าไปดูมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือคิดถึงแบบคุณหลิวอี้เฟยกันมากๆเลยค่ะแล้วก็แบบว่าเป็นปากต่อปากไปเรื่อยๆว่าอุ้ยละครเรื่องนี้คุณหลิวอี้เฟยแสดงอุ้ยมันมันมากเลยนะอย่าลืมดูกันนะนะคะน่าจะประมาณอารมณ์นี้แหละค่ะเรียกว่าปากต่อปากนะคะ จากนั้นนะคะพวกเราก็จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจแล้วก็ คือยังไงอ่ะเราจะเห็นว่าซ่งอินจางเนี่ยนางมีความตอนแรกมีความฝักใฝ่ในการที่จะแบบว่าไถ่ตัวเองออกมาเป็นไถ่ให้ได้ใช่ไหมคะแต่ต่อมาคือนางบทนี้นะคะซ่งอินจางนางก็มีวิวัฒนาการค่ะแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมานะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบรักพี่สาวจริงๆทั้งสองคนคือซุนซานเหนียงแล้วก็ทางด้านนางเอกของพวกเราเจ้าพันเอ๋อค่ะแล้วความเหมาะสมพวกเราจะเห็นว่าเวลาที่ออกอากาศของเรื่องนี้ดีเนาะคือมันดีอะเรียกได้ว่า สิ่งที่มา ออนไลน์นะคะในเวลาของประเทศไทยเนี่ยหวานว่าเป็นเวลาที่เข้าท่าทีเดียวค่ะก็คือกำลังนอนกิ้งกิ้งพักผ่อนกันอยู่ใช่ไหมคะส่วน <laughs> หวานนั้นยังทำงานอยู่นะคะในช่วงนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือนอกจากที่จะมีบนแพลตฟอร์มของ WeTV แล้วที่ประเทศจีนก็ยังเอาไปลงในแพลตฟอร์มโต้ป่านอีกด้วยนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่านะคะในสำหรับเรื่องนี้สามบุปผาลิขิตฝันนะก็มีชาวเน็ตบางคนพอเห็นคะแนนบนโต้ป่านแล้วนะคะมันก็ต้องมีทั้งสองฝ่ายจริงไหมอีกฝ่ายที่ได้นะคะได้คะแนนดีๆก็โอ้โห 8.5 นี้เรตติ้งเลิศนะคะก็ดีใจกันส่วนบางท่านก็ไม่เชื่อถือโต้ป่านว่าเป็นเว็บไซต์อะไรที่ปรุงแต่งได้นะคะคือลดดาวลดอะไรล็อกคะแนนก็ได้ด้วยค่ะก็คือทางโต้ป่านล็อกเอาไว้นั่นเองนะคะซึ่งมันก็คือมีคนก็พยายามจะ discredit นั่นแหละเอาง่ายๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะมันมีแหล่งที่มาอยู่แล้วเนาะเราก็ เล่าไปตามแหล่งที่มาแล้วกันค่ะทีนี้นะคะผู้ที่น่าจะฉลาดที่สุดในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นคนเขียนบทถูกต้องไหมคะเพราะว่า เธอเข้าใจแนวทางความคิดของสาธารณชนในสมัยนั้นมากๆเลยแล้วก็ปูทางไว้สำหรับในอนาคตว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งในการที่แบบว่า อีเวนต์ในครั้งนี้นะคะกลับมาที่อีเวนต์ที่ Tencent จัดเนี่ยก็คือโอ้ยทุกคนชอบอกชอบใจมากแล้วก็ทุกคนยินดีที่จะจ่ายนะคะเพราะว่าไม่มีใครที่จะรอค่ะแล้วก็บทของคุณเฉินเซียวนะคะก็เป็นบทที่น่าสนใจแล้วก็เป็นพระเอกแบบโอ้มัจจุราชจำแลงที่ดุกับทุกคนค่ะยกเว้นคนที่เขารักนะคะแทบจะเป็นแมวเมี้ยวเมี้ยวเลยนะคะ <laughs> ก็น่ารักดีค่ะนอกจากนี้เราจะได้เห็นแบบภาพเหตุการณ์นะคะในยุคนั้นที่มันเป็นยุคในปัจจุบันของตอนนั้นน่ะมันจะมีหลายสิ่งอย่างเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเลยไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือพวกพายุนะคะที่ตรงจริงเนี่ยมันก็จะทำลาย บ้านเรือนทำลายร้านค้าไปหมดเลยนะคะมันเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบว่าไม่คาดฝันแต่ว่าเกิดขึ้นพร้อมกันค่ะก็โดยที่ทุกอย่างนะคะของเรื่องคือจะเน้นไปที่ทุกคนน่ะมีความเป็นอิสระนะคะอิสระแล้วก็โดยเฉพาะสตรีก็ต้องเป็นอิสระนิยม อิสระสตรีนิยมอย่างจงใจนะคะก็คือมีความแบบ ยืดหน้าชูตาเชิดชูขึ้นมาได้แล้วนะคะว่าประชาชนคนอื่นๆจะเห็นพวกนางเป็นชนชั้นสูงกันเรียบร้อยไปแล้วค่ะเอาเป็นว่านะคะเรื่องนี้เป็นละครที่ดีแล้วก็ต้องดูนะคะต้องตามดูให้จบทุกตอนอย่าข้ามนะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะชอบแนวที่เป็นแนวแบบสู้ชีวิตแบบนี้แล้วก็แนวที่มีความรักมาปนก็ค่อนข้างจะนัวๆมีทั้งเรื่องของการกีดกันด้วยนะคะระหว่างพระเอกกับนางเอกอะไรอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะการดูละครดูซีรีส์ไม่ว่าจะจีนไทยเกาหลีจะชอบหรือไม่ชอบละครจะดีหรือไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมนะคะของท่านผู้ชมนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะบางทีเราบอกว่าอุ๊ยเรื่องนี้ดีจังเลยแต่ว่าบางท่านไปดูแล้วอ้าวมันไม่ใช่ทางนะคะชอบบูบูมากกว่าอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ